นาลิน Kids สวัสดีค่ะ มาพบกับนาลิน Kids
วันนี้พี่ละนาจะมาทำอะไรคะ
ไอติม
พี่ละนาจะมาทำไอติมใช่ไหมเอ่ย เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ
เอ๊ดูอีเกล
ตืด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 
เอ๊ อีเกล
อ่า เอาฝาออกก่อนนะคะ
ก่อนอื่นต้องล้างนะคะ ล้างอุปกรณ์ให้สะอาดก่อนนะลูก
ล้างเรียบร้อยใช่ไหมคะลูก แล้วเราก็เริ่มจากน้ำอะไรก่อนดีคะ วันนี้เรามีน้ำอัดลมใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ
เอาน้ำแดงก่อนแล้วกันครับ
น้ำแดง
เอาปีโป้ทำเป็นไส้ไหมแม่
โอ้โห ไอศครีมไส้ปีโป้
เทลงไปในแป้นพิมพ์นะครับ
ว้าว มันมีฟองด้วยค่ะพี่นา ดูสิ
ว้าว
เราต้องเทอีกนิดนึงใช่ไหมคะ
อ่า
อ่า ต่อไปเป็นน้ำอะไรคะลูก
น้ำโค้ก
น้ำโค้ก
น้ำโค้กสี
ดูสบู่เต็มเลยถ้าหนูเขย่า
น้ำโค้กสีอะไรคะ
สีดำ
สีดำ
สีดำ น้ำแดงสีอะไรคะ
สีแดง
สีแดง
น้ำเหลืองคือสีส้ม
เออ น้ำเหลือง โอ้ ใส่เยอะเกินไป เอาใส่ทีเดียว
ใส่ไวเกินไป
ใส่ไวเกินไป
น้ำอัดลมมีแก๊สใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
มีฟองเต็มเลย
ทานเยอะ
ทานเยอะได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
เด็กๆต้องทานแต่พอด
ถ้าทานีเยอะจะเป็นอะไร อ้วนไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไส้ขาด <laughs> อ้วน
อ้วนเพราะมีน้ำตาลสูง อันนี้น้ำอะไรคะ
น้ำส้ม
น้ำส้ม น้องนิลินอยากทานหรือยังลูก
ออเวน
Orange โอเค
มีสีขาวกับสีส้มด้วยค่ะ
ต่อไปสีอะไรคะ
สี green
เขียว
เขียวภาษาอังกฤษพูดว่าไงเอ่ย
เขียว
Green
green เก่ง
green
green blue green blue
มากค่ะ อ่า
อ่า
อันนี้เสร็จแล้ว
ใส่ไม้ด้วยนะคะ
ใส่ไม้ อ่ะ ใส่สิ เราค่อยๆปิดนะคะ ปิดชึบ ชึบ ไหนอีกลูก อ่า น้องนิลินใส่สิลูก ให้น้องนิลินเป็นคนใส่ อ่ะ ปิดฝาเลยลูก อ่า เก่งมากค่ะ ท้ายของคุณแม่
อ่า มาทำอีกอันนึงนะครับอีกอัน เรามาแกะปีโป้ทำไส้กันก่อนคราวนี้
อืม
โอ้
เราทำไส้ ไอศครีม
เด็ก
ไส้ ไส้อะไร
ๆปี
ปีอะไร
ปีโป้
ไส้วี
โป้โป้
มันคือเยลลี่เหรอลูก
ไส้วี
อ่าเยลลี่
นี่ดูสิ อยู่ข้างใน
ไส้วีค่ะแม่
อันนี้ก็ใส่เหรอคะนิลิน
เย้ ใส่
น้องร้องเพลงอะลูก
ลองลอง
อ่ะร้องเพลงสิคะ
แม่ขาหนูอยากได้สีเหลือง
อ่ะได้เลยค่ะ น้อง
ว่ายสีเหลืองมีแล้ว
น้องนิลินเอาสีม่วงใช่ไหมคะ มา น้องนิลินแม่บีบให้
วางก่อนลูกวางนิลินวางเก่งมากลูก
แม่หนูขอ
อ่า นี่ ปึ้ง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 
วางลงไป ต่อ
เรียบร้อย
พูดเอาสี
ไป
ต่อไปเป็นสี
นี้ไหม
สี
แดง
แม่หนูก็มีสีแดง
แดง
ค่ะเวท
อันเดียวกันนั่นแหละ เว้ย
มา ให้น้องนิลินนะคะ
แม่ใส่
ยกขึ้นลูก ยกขึ้นสูงสูง
แม่ใส่สีบีบ
เด็กๆทำกินกันได้
อ่า ทานได้นะคะ ใช่
ให้มันต่างกันลูก
อ่า มันจะได้มองเห็นค่ะถ้ามันเป็นสีแดงด้วยกัน
อ่า
มันก็จะมองไม่เห็นใช่ไหมคะ ว่าข้างในมีเนื้อปีโป้อยู
นั่นเลยมีปีปู
่ อ่า ต่อไป
สีส้มใส่สีม่วงค่ะแม่
ส้ม
สีส้มใส่อะไรก็ได้ แต่ห้ามใส่สีอันนี้อวย
สาว
สีเขียวใส่สีส้มค่ะแม
เอ๊ะ
่
สีเขียวใส่สีส้มค่ะ
เอ้ของป๊าป๊า
สวยจังเลย
สีขาวยังไม่ได้ทำ
ว้าว
นี่มันสีแดงนะ
โอเคหนึ่งสองสามปิดเลย
อืมอืม
แดงก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ เราต้อง
อ่ะสีขาวเหรอ
แกะให้แล้ว
อ่ะสีแดงเลยอ้ำโชว์ดิอ้ำแหลบอร่อยไหมคะอร่อยไหม
ยกขึ้น
เอาบีบบีบตู
อ่า เรานำเข้าช่องฟิตนะคะลูก ใส่ไว้เลย นี่ เดี๋ยวตอนเย็นเราค่อยมาดูนะคะ ว่าแข็งหรือยังเอ่ยว้าว ตอนนี้ไอศครีมของเราก็แข็งได้ที่แล้ว เรามาเริ่มทานกันเลยไหมคะ
ค่ะ
สีไหนดีเอ่ย หยิบเลยลูก
แม่จ้าจ้าจ้า
ใครจะเอาสีไหนคะ
จ้าจ้า หนูขอสิ่งนี้ได้ไหมคะเอ๊ะ
ได้สิคะ เดี๋ยวคุณแม่หยิบให้นะลูก อ่า ลองหยิบสิ แทนแทนแทน นี่ไง น้องจะเอาสีเขียวเหรอคะ
เอ๊ะ
พี่นาสีอะไรเอ่ย
สีส้ม
สีส้มภาษาอังกฤษพูดว่าไงคะ
เอ๊ะ
อ๋อ
เอ๊ะเว้น
orange อันนี้ล่ะ สีอะไร
สีเขียว
สีเขียวภาษาอังกฤษพูดว่า
Green
green เก่งมากค่ะ ทานเลย ว้าว เย็นไหมลูก เย็นชื่นใจมากๆเลย เดี๋ยวคุณแม่แกะอีกนะคะ
แม่อยากกินสีไหน
แทนแทนแทนนี่ ข้างในมีปีโป้ด้วย ดูสิ
ว้าว
มีปีโป้อยู่ข้างใน
ปีโป้
ว้าว นี่ก็มี
อันนี้ก็มีนะ
ใช่แล้ว นี่ ว้าว
เฮ้ยปีโป้ทำไมออกมาน่ะ
โอ้โห ดูสิ อืม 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 อร่อยมากเลย ปีโป้ กัด ตืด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 
แม่ มดมันอยากกินไอศครีม
กินด้านข้างกับอ้วน พี่นากัดได้แล้วนะใช่
น่ากินไหมคะ
น่ากินค่ะ
ป้าขาท่านผู้ชมเขาอยากกินเหมือนเราไหม
ป้อนท่านผู้ชมดิ
ดูน่าขอกินไอติมก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
งำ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 
นาลิน Kids ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง ให้ช่องนาลิน Kids ด้วยนะคะ บ๊ายบาย